ที่ห้องประชุมอู่ทองชั้นสี่โรงพยาบาลกำแพงเพชร นายชาทิพย์ รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ให้แก่ข้าราชการในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อเป็นเครื่องหมายเชิดชูเกียรติของวงตระกูล โดยมีนายแพทย์ปริญญานาคปุณบุตร สาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชร นายสุรชัยแก้วหิรัญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกำแพงเพชรพร้อมด้วยข้าราชการในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขเข้าร่วมพิธี ซึ่งในโอกาสนี้นายแพทย์สุรชัยแก้วหิรัญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกำแพงเพชร ได้เข้ารับสายสะพายชั้นปฐมมาภรณ์ช้างเผือกด้วย นายแพทย์ปริญญานาคปุณบุตร สาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชร กล่าวว่าในนามของข้าราชการสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชร สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นสายสะพาย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และทรงพระกรุณาให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชร ดำเนินการจัดพิธีรับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีข้าราชการในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นสายสะพาย ชั้นประถมภรณ์ช้างเผือกจำนวนสองราย และชั้นปฐมภรณ์มงกุฎไทยจำนวนทั้งสิ้น สามสิบแปด ราย